คลิปนี้ก็มาชมกับพระสมเด็จนะครับนะ ยุคต้นนะครับเนาะยุคต้นกับยุคปลายนะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ชมชัดๆนะครับว่ายุคต้นกับยุคปลายนี้ต่างกันอย่างไรนะครับนะ มีอยู่สองแม่พิมพ์นะครับนะเป็นเป็นแม่พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับกับแม่พิมพ์ฐานแซมนะครับนะ อันนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนะซ้ายมือเนี่ยองค์เนี้ยนะครับนะ สามองค์บนเนี่ยเป็นฐานแซมนะครับนะเป็นยุคปลายนะครับอันนี้ก็ยุคปลายนะครับนะ ทีนี้มาดูยุคต้นกันนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับกับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรผมให้ท่านดูชมนะครับนะ เรามาชมยุคต้นกันก่อนนะครับเนาะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะพระสององค์เนี่ยนะครับ นี่เป็น พระสมเด็จวัดระฆังนะครับนะ เป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์เนี้ยนะครับเป็นยุคต้นนะครับนะ ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับเป็นยุคต้นเหมือนกันนะครับเขาอยู่ในยุคเดียวกันนะครับนะ ทีนี้เรามาชมอย่างนี้นะครับผมจะชมกับ พิมพ์ทรงเจดีย์ก่อนนะครับเนาะ เรามาชมความเป็นธรรมชาติของพระเก่านะครับ พระที่ถึงยุคของหลวงปู่นะครับนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ท่านเห็นคราบเหลืองๆนี่ไหม คราบเหลืองๆที่ที่ติดอยู่เนี่ยนะครับกับส่วนเหลืองๆขาวๆเนี่ยนะครับนะคือเขากลมกลืนเข้ากันแล้วนะครับนะ ล้างก็ไม่ออกหรอกนะครับอ่า ถึงล้างออกได้เขาก็จะกลับออกมานะครับพระเก่านะครับนะ นี่เป็นร่องรอยของ อ่าความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยที่เป็นหลุมเล็กหลุมใหญ่ตามองค์พระตามซุ้มตามฐานตามผนังเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยหลุมเล็กหลุมใหญ่ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนี่คือรอยหนอนชัยไรเจาะนะครับนะ คือเป็นรอยของมดแมลงนั่นแหละลงเจาะกินนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นเม็ดมวลสารเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่นี่นี่คือเม็ดมวลสารนะครับนะ เนี่ยรอยอ่าพวกมดแมลงลงเจาะกินนะครับเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะครับหลุมใหญ่ๆเลยเห็นเม็ดมวลสารเลยนะครับนะ ก็พวกหนอนชัยไรเจาะนั่นแหละนะครับมดแมลงลงเจาะกินเขาเรียกหนอนชัยไรเจาะนะครับนะเห็นไหมเนี่ย ความหดเหี่ยวนะครับ เนี่ยเหลี่ยมซุ้มเนี่ยเหลี่ยมนอกเหลี่ยมในเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าการคือการผ่านอายุเห็นไหมครับเนี่ยเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเห็นไหม อ่าเว้าไปตรงนั้นโค้งมาตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยการใหญ่เล็กใหญ่ไม่เท่ากันบิดเบี้ยว นะครับนะ อ่าปูดบวมนะครับเนี่ย ดูอย่างหัวอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นเห็น เห็นเกตไหม กกใหญ่ปลายเรียวนะครับนะอย่างหัวอย่างเงี้ยก็ไม่สม่ำเสมอกันหรอกเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมบิดเบี้ยวปูดบวมนะครับเนี่ย ดูอย่างรูปทรงนี่ดูแขนนี่นะครับนะเห็นไหม นะครับเห็นไหมเนี่ย คือการหดเหี่ยวคือการผ่านเวลานะครับมานะครับนะ เนี่ย พิมพ์เนี่ย ซุ้มจะใหญ่นะครับนะคือยุคต้นเนี่ยซุ้มใหญ่นะครับนะ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็หน้าตักชั้นฐานแต่ละชั้นใหญ่นะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ รอยหนอนชัยเลยเจาะอ่านี่ผมให้ดูทางข้างนะครับนะ เห็นไหมเนี่ย เว้าแหว่งเนี่ยเนี่ยลุบๆอ่าต่ำๆเนี่ย เป็นขุยๆเนี่ยใช่หมดเลยนะครับนะแล้วพระเขาก็ไม่มี การตัดนะครับนะพระสมเด็จนะครับให้ดูอย่างนี้เลยนะครับนะแค่ดูอย่างนี้ก็เก่าไม่รู้จะเก่ายังไงแล้วนะครับเนาะ เห็นนะครับนะ เห็นกันชัดๆจะๆเนี่ยเห็นไหม นะครับเขาก็ไม่มีคำว่าจะตัดหรอกนะครับนะเนี่ยเห็นไหม แตกระแหงรอยร้าวนะครับเนี่ยเห็นไหมแม้แต่ด้านหลังเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยปากหลุมนี่คมเลยนะครับนะเนี่ย รอยนอนชัยไรเจาะทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพวกมดแมลงเนี่ยลงเจาะกินนะครับนะ นี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะให้ท่านชมกับ ยุคปลายนะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับนะท่านดูนะ นี่ยุคปลายจากอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยผมให้ท่านสังเกตดูอย่างนี้นะนะครับนะเห็นไหม เนี่ยยุคปลายเห็นไหมขนาดยุคปลายเขาก็ยังมีความหดเหี่ยวเห็นไหมครับดูยังแขนอย่างนี้เห็นไหมบิดเบี้ยวปูดบวมตรงนั้นแหละนะครับนะนี่คือยุคปลายนะครับ ชั้นฐานชั้นเท้า หน้าตักจะเล็กนะครับเห็นไหมเส้นตรงเส้นซุ้มนะครับจะต่างกันเห็นไหมครับ เห็นไหม ยุคต้นกับยุคปลายนะครับนะ นี่เป็นยุคปลายนะครับ ทรงพิมพ์ เห็นไหมครับก็ จะใกล้เคียงกันนะครับนะนี่คือเอามาเปรียบเทียบของแท้กับของแท้เหมือนกันแต่คนละยุคนะครับนะยุคต้นจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ย จะเป็นแม่พิมพ์ของหลวงปู่คำแกะให้หรือว่าจะเป็นของพิมพ์ชาวบ้านอันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะถ้าเป็นของหลวงปู่คำก็คงจะเป็นพิมพ์แม่พิมพ์นี่เลยนะครับนะคนสมัยแต่ก่อนเขาจะแกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะครับนี่ก็ถือว่าสวยเต็มทีแล้วนะครับนะหัวคือหัวไม่ค่อยศิลป์นะครับไม่เหมือนกับคนยุคนี้สมัยนี้นะครับนะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าอย่างมาพิมพ์ทรงนะ ก็อาจจะไปทาง ช่างกรมหลวงมาเข้ามาละนะครับนะเข้ามาแกะละนะครับเนาะเนี่ยพิมพ์เนี่ยเป็นยุคปลายนะครับนะแบบทิ้งทวนอะนะครับนะ จะอย่างนี้เลยนะครับ ความเป็นธรรมชาติของเขาก็เหมือนกันนะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมได้ชมกับยุคปลายทีนี้เนี่ยเห็นไหม เขาไม่มีรอยตัดนะครับนะเขาก็มีรอยหนอนชัยเลยเจาะ เหมือนกันนั่นแหละนะครับ อืม อย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นยุคปลายนะครับนะเห็นไหม เนี่ยรอยนอนชัยเลยเจาะทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับนะ เขาไม่มีรอยตัดเห็นไหม นะครับ นี่นี่เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ยุคต้นกับยุคปลายนะครับนะนี่ เห็นไหมเนื้อมวลสารอ่ะเขาจะต้องเป็นเนื้อตัวเดียวกันนะครับ คือคราบเหลืองๆที่ผมเห็นอยู่เนี่ยผมผมจะบอกอ่านะครับเนี่ยคราบเหลืองๆเห็นอยู่เนี่ยนี่เป็นคราบน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนะที่ท่านนำเอามาผสมนะครับกับมวลสารเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะครับนะ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมที่หลงเหลือให้เราเห็นอยู่เป็นเหลืองๆเนี่ยนะครับนะ อ่าผม อ่าผมมีอยู่สามองค์นะครับนะผมก็ เก็บไว้นะครับเป็นพระมรดกนั่นแหละนะครับนะ องค์นึงผมก็ใส่แขวนอยู่ในคอเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ท่านชมนะที่ผมทำให้ท่านชมไปชุดที่แรกนู่นๆนะครับนะนี่เห็นไหม เนี่ย เขาเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับนะ เนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยนี่ผมเอาใส่กรอบมางั้นเถอะนะครับนะเห็นไหมเนี่ย เป็นทรงเจดีย์นะครับนั่นเนี่ยครับแม่พิมพ์เนี่ย เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับนะผมมีสององค์นะครับ เนี่ย เก่าไม่รู้จะเก่ายังไงละนะ นะครับนะท่านคง ดูกันออกนะครับว่าพระเก่านะเป็นอย่างไรเห็นไหมครับเขาจะไม่มีตำหนินะครับพระเก่านะครับนะ เนี่ยเขาอยู่ในยุคเดียวกันนะครับนะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาชม ทรง นี่แหละ ทรงฐานแซมนะครับนะ มาชิมมา ชมกับพิมพ์ฐานแซมกันต่อนะครับเนาะเห็นไหมท่านเห็นไหม อันนี้เป็นพระเก่านะครับนะ ยุคต้น ท่านเห็นเสียนไหมดูชัดๆถ้าถ้าท่านมาดูกับผมเนี่ยนะครับเขาจะเป็นลักษณะแบบ เกศทะลุซุ้มนะครับนะเห็นไหมทะลุออกมานิดๆไม่ตรงกันหรอกกับเกศตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมเกศโกเกศจะใหญ่นะครับปลายเกศจะเรียวนะครับนะให้สังเกตดูเลยนะครับนะพิมพ์ฐานแซมเนี่ยนะครับแล้วหูนะครับจดบ่านะครับหน้าข้างเนี่ย แล้ว เนี่ยพระพักหรือใบหน้าเนี่ยเห็นไหมครับท่านเห็นไหมเป็นรูปเป็นรอยลงมาลักษณะแบบนี้เหมือนกับสามเหลี่ยมเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยลงมาอย่างเงี้ยนะครับนะหูข้างขวาเนี่ยซ้ายมือเราเนี่ยเห็นพอลำไหลนะครับนะเกือบชนบ่านะครับนะเห็นไหม เนี่ยที่ท่านเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ยนี่คือรอยหนอนชัยอะไรเจาะทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมครับทรงกับสมอะไรเนี่ยเห็นไหมสมบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับปูดบวมโยเยไปมาหมดเลยแหละนะครับเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย รอยหนอนชัยอะไรเจาะทั้งนั้นเลยนะครับนะ เนี่ยเจาะจนกระทั่งเห็นเม็ดมวลสารนะครับ ท่านเห็นท่านสังเกต ท่านเห็นฐานแซมไหมเนี่ย เนี่ยนี่เส้นหนึ่งนะครับนะเห็นไหมเป็นพิมพ์ ยุคแรกๆเลยนะครับคือยุคต้นเลยแหละนะครับนะคือท่านท่านทำก่อนนะครับท่านสร้างก่อนนะครับนะเห็นไหม เนี่ย ดูรูปทรงของท่านเห็นไหม ชั้นฐานใหญ่ไหมนะครับนะ เดี๋ยวผมให้ท่านชมชัดๆเลยนะ เนี่ยผมจะเน้นเป็นประจำเห็นไหมเขาไม่มีรอยตัดนะครับนะให้ให้เข้าใจกันใหม่นะครับ แต่ละทุกท่านนะครับนะ อ่าที่ ที่คนไหนมันบอกว่าตัดด้านนู้นตัดด้านนี้เนี่ย ตัดข้างนั่นตัดอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปเชื่อมันนะครับนะดูจากของผมเนี่ยเป็นหลักฐานเลยนะครับเห็นไหม เขามีรอยตัดไหม รอยหนอนชัยอะไรเจาะทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหม ท่านก็จินตนาการเอานะครับ ท่านจะแบ่งนะครับแบ่งเนื้อมวลสารทั้งหลายเนี่ยปั้นปั้นได้ที่กันแล้วผสมกันหมดแล้วก็แบ่ง แบ่งเหมือนกับแบ่งลูกกระสุนน่ะนะครับนะแล้วก็มาล้อให้กลมนะครับท่านคิดเอาแล้วก็เอากดใส่กับแม่พิมพ์ท่านคงจะจินตนาการออกนะครับที่ผมพูดแบบนี้นะครับนะ ถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็ไปถามช่างที่ทำโบสถ์ทำเมรุ ทำศาลานะครับไปดูลายกระหนกเขาว่าเขาทำอย่างไรนะครับ ผมพูดแค่นี้ท่านคงจะเข้าใจนะครับนะ แล้วคราบเหลืองๆที่ผม เคยบอกกับทุกท่านไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับที่ติดฝังกลมกลืนอยู่เนี่ยนะครับเป็นคราบของน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนะไม่ใช่น้ำมันตังอิ้วนะ นะครับนะผมจะบอกให้นะครับ นี่เป็นน้ำอ้อยน้ำผึ้งเคี่ยวนะครับนะยุค ต้นๆนะครับ เนี่ยหลงเหลือให้เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับทีนี้ผมจะให้ท่านชมกับ ยุคปลายนะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับนะ นี่อย่างนี้เลย เนื้อมวลสารไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรผมเคยบอกแล้วนะครับจะต้องเป็นมวลสารตัวเดียวกันนะครับนี่เป็นยุคปลายนะครับนะเห็นไหมแค่ยุคปลายเขาก็ มีรอยหนอนชัยอะไรเจาะแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยความเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับนะฐานแต่ละฐานฐานเนี่ยเล็ก นะครับซุ้มก็เล็ก นะครับนะแต่ยุคต้นเนี่ยนี่ เห็นไหม นะครับซุ้มใหญ่เห็นไหมครับชั้นฐานก็ใหญ่ นะครับ ทรงพิมพ์ก็อยู่ในใกล้เคียงกันนะครับนะนี่ เนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกศเขาจะทะลุมานิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ผมชี้อยู่เนี่ยเห็นไหม เนื้อมวลสารสองตัวเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อตัวเดียวกันนะครับนะท่านสังเกตดูซุ้มเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนี่คือยุคปลายนะครับและนี่คือยุคปลายนะครับ เนี่ยยุคปลายจะ ดูสวยขึ้นมาหน่อยนะครับนะคือช่างจากกรมวังนั่นแหละแกะแม่แบบนะครับนี่คือยุคปลาย ยุคต้นก็คือนี่เลยนะครับฐานแซมนะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ท่านชมเนี่ยเห็นไหม ความเป็นธรรมชาติของยุคปลายนะครับ ล่องรอย หนอนชัยไลเจาะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม นะครับนะนี่คือยุคปลายนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้ แล้วบอกว่า รอยตัดเขาก็ไม่มีเห็นไหมผมจะเน้นนะครับนะท่านท่านชมเอานะครับเห็นไหม เขาจะไม่ตัดหรอกนะครับนะ อ่า ปู่ย่าตายายผมบอกไว้แบบนั้นนะครับเขาจะไม่ตัดนะครับพระสมเด็จถ้าตัดก็ไม่ขลังนะครับ เขาจะกดใส่แม่พิมพ์นะครับกดด้วยมือนะครับนะ สมัยแต่ก่อนหลวงปู่นะครับท่านจะสร้างไปเรื่อยๆนะครับนะ สร้างไปท่านก็แจกไปเวลาท่านไปบิณฑบาตนะครับตอนเช้า อย่างเงี้ยนะครับนะเห็นไหมด้านหลัง นะครับเขาจะไม่ต่างกันเลยนะครับกับยุคต้นนี่เห็นไหม เนื้อนี่จะลุ่นเลยนะครับนะจับสบายมือนะครับ หนึกนุ่มแกร่งนะครับดูนวลตา ต้องอย่างนี้เลยนะครับที่เห็นไหมนี่ ความเป็นธรรมชาติของเขา นะครับแล้วเนื้อเขาจะ อยู่ใน ยุคที่ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะทำห่างกัน กี่สิบปีก็ไม่รู้นะครับเนาะอันนี้มาเดากันนะครับนะเห็นไหม ยุคต้น นะครับพิมพ์ฐานแซม กับยุคปลายนะครับนะ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ ยุคปลายนี่มันก็มีอยู่เนี่ย เนี่ยอย่างลักษณะเนื้ออย่างเงี้ยนะท่านชมนะนี่ผมมีอยู่หลายองค์เหมือนกันนะครับนั่นนี่เห็นไหมความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติองค์นี้อาจจะเห็นชัดหน่อยนะครับเนี่ยท่านเห็นท่านเห็นเกตไหมเนี่ยเกตทะลุมาเนี่ยเห็นไหม เกตเขาจะทะลุซุ้มนะนะครับนะและการบิดเบี้ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือการผ่านเวลานะครับนะเห็นไหมการหดเหี่ยว นะครับเนี่ยเห็นดูซุ้มไหมเขาอยู่ใน อ่าในยุคเดียวกันเนี่ยเห็นไหมเป็นยุคปลายนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงของแต่ละองค์เขาจะไม่เหมือนกันนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับในอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นฝ้าขาวๆดูเหมือนกับก้อนเมฆดูเหมือนกับภูเขาถูกไหมครับเนี่ยเนี่ยเป็นร่องเป็นรอยเป็นริ้วอย่างเงี้ยขึ้นเป็นสันมีขูสูงนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับนะเนี่ย เหมือนกับภูเขาอ่ะนะครับแล้วเราดูองค์นี้ล่ะ องค์นี้ก็ไปอีกอย่างหนึ่งเป็นหลุมเป็นบ่อเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับนะ ท่านคงจะ สังเกตนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตามซุ้มเนี่ยเห็นไหมเป็นหลุมเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับหลุมเล็กหลุมใหญ่ที่ท่านเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือร่องรอยของความเป็นธรรมชาติของแมลงไอพวกหนอนชัยไรเจาะนะครับนะพวกแมลงนั่นแหละลงเจาะกินนะครับนั่นเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อย่างนี้เลยนะครับนะนี่ เห็นไหมเนื้อเขาอะนะครับ นี่ แต่องค์เนี้ยลักษณะแบบองค์เนี้ยเขาจะมีแบบรอยปูไต่ อย่างนี้เขาเรียกรอยปูไต่นะครับแม่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่คือรอยปูไต่นะครับ แล้วผมให้ท่านชมแบบองค์นี้ที่ผมใส่กรอบไว้เนี่ยเนี่ยอย่างนี้เห็นไหม เนื้ออาจจะ ใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยว่าแต่ อะไรจะแก่อะไร อันนี้จะแก่ปูนขาวองค์เนี้ยนะครับปูนขาวนะครับนะไม่ใช่จะปูนเปลือกหอย อย่างที่มันพูดกันไว้นะครับนะไม่ใช่ปูนเปลือกหอยนะครับนะปูนขาวนะครับนะเนี่ย ส่วนผสมเนี่ยถ้าใครไม่กระจ่างก็กลับไปศึกษาที่ ประวัติศาสตร์ใหม่นะครับนะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับปูนขาวเนี่ยมีมานะครับนะ พอมากรุงรัตนโกสินทร์หลวงปู่ก็นำเอามาสร้างนะครับเอานำมาเป็นส่วนผสมหลายๆอย่างนะครับนั่นเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ผมใส่กรอบไว้นะครับนะองค์เนี้ย คือเป็นพระที่เก็บนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนะเอามาทำเปรียบเทียบให้ท่านชมกัน ระหว่าง ยุคปลายนะครับ กับยุคต้นต่างกันอย่างไรนะครับ นี่ ผมจะให้ท่านชมอย่างนี้นะ ท่านชมนะเห็นไหม อันนี้อันนี้ยุคปลายนะครับนะ อันนี้ยุคต้น เห็นไหมเก่าไม่รู้จนจะเก่ายังไงละนะครับนะลักษณะอย่างเงี้ย ใครจะมาเถียงไม่ได้หรอกนะครับนะหัวเถียงนั่งเถียงตีลังกาเถียงนอนเถียงยืนเถียงก็ไม่สู้ของผมหรอกนะครับนะ ผมนี่การันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเงี้ยแท้แบบไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นนั่นแหละนะครับ ท่านอยากจะฟังเสียงไหม นี่ความแกร่งนะครับนะท่านชมนะ อืม คลิกคลิกนะครับนั่นเนี่ยเห็นไหม ความแกร่งเป็นหินแล้วนะครับนะ นี่ อืม คลิกคลิกเลยนะครับนะ คลิปนี้ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะถ้าท่านใดเดินตามแนวทางผมนะครับนะท่านนั้นก็จะได้พระแท้ เข้ามาศึกษากันได้นะครับผม ขอบคุณครับ